เฮ้ย มันเป็นอะไรกัน มันเป็นอะไรกัน ฮะ กลางวัน สี่ เค กลางคืน สี่เกียร์เนี่ยมันเป็นอะไรกัน ฮะ นั่งป้ายรถเมล์เนี่ยนะ รถเลยไปห้าคันแล้ว นั่งแอคเด็กพาณิชย์เนี่ย มันเป็นอะไรกัน ฮะ เรียนหรือเปล่า เรียนช่างจริง ๆ หรือเปล่า นะ ช่างทรงฟอร์มเนี่ยนะช็อปเพื่อนมายืมโยกเนี่ยโดนโบกมาเยอะแล้วไอ้น้อง นะ แหมจบมสามอยากเรียนช่างเพราะหนัง สี่ เค อันนี้ไม่เอา ไปศึกษาว่าช่างเขามีสาขาอะไรมั่ง เข้าใจเปล่า นี่มาเรียนที่เดียวกับพี่นี่นะ มารับช็อปกับพี่น้อง อยากรู้พี่เรียนไหนใต้คอมเมนต์ ถ้าอยากรู้ว่าพี่เรียนที่ไหนไอ้น้องใต้คอมเมนต์นะ ไม่ใช่มั่วซั่วอยากจะเป็นช่างเลยนะ ไม่เอา ช่างปลอมช่างแอคไม่เอา นะ ไอ้น้อง